อากาศครึ้มๆมันมืดๆไง มันนึกว่าลงไปครั้งนี้โอ๊ตอาจจะไล่มันดมรองเท้า คนวิ่งเหนื่อยหมาไม่เหนื่อย <laughs> ตอนนี้ยิ้ม มาลูกมาขึ้นบ้านมา ระวังมันออกไปนะ มาลูกมา โอ๊ตเดินถอยหลังมาดิ เธอเดินมานี่ พอยัง หล่อนไม่เห็นขุดดินเลยนะ เธอต้องยกมือขึ้นมันจะได้กระโดดนะ ส้มแข็งแรงกระโดดสูงลูก แข็งแรง <laughs> เจ็บไหมล่ะ เธอต้องใส่ถุงมือ พอแล้วปวดแขน